บทฝึกซ้อมกรณีอุบัติเหตุผู้รับจ้างเสียชีวิต สอง ราย ในพื้นที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอน้ำพอง เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการวิเคราะห์หาสาเหตุและแนวทางการป้องกัน ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นการป้องกันและสร้างความตระหนักด้านความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน พร้อมการบันทึกผลการฝึกซ้อมลงใน Spark Application มีข้อแนะนำการฝึกซ้อมดังนี้ หนึ่ง ผู้ควบคุมงานชี้แจงภารกิจฝึกซ้อม การทดสอบแรงดัน และการต่อลงดินที่ถูกต้อง สอง ผู้ควบคุมงานตรวจสอบความพร้อมของเครื่องมือ และการสวมใส่ พี พี อี อุปกรณ์ป้องกันภัยส่วนบุคคลต้องครบถ้วน และเน้นย้ำให้สวมใส่ถุงมือทุกครั้งขณะฝึกซ้อม ทำกิจกรรม เค วาย ที และในขณะปฏิบัติงานบนเสาไฟฟ้า เตือนให้ทีมงานมีสติไม่ใจลอย มีสมาธิอยู่กับงาน และสั่งให้เริ่มปฏิบัติงาน ให้ถ่ายภาพงานรูปที่หนึ่ง สาม ผู้ควบคุมงาน สั่งการและควบคุมให้ผู้ปฏิบัติงาน ทดสอบแรงดัน ด้วย Voltage Detector โดยปรับ range แรงดันให้เหมาะสมกับระดับแรงดันที่จะทดสอบ แล้วถ้าไม่มีเสียงดันเตือน ให้ปรับ range แรงดันลดลงทีละ step เพราะอาจมีแรงดันไฟฟ้าต่ำกว่าที่เครื่องจะทดสอบได้ ซึ่งต้องทดสอบแรงดันจนถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีกระแสไฟฟ้า ให้ถ่ายภาพรูปที่สอง
สี่ ผู้ควบคุมงานสั่งการและควบคุม ให้ผู้ปฏิบัติงานติดตั้งอุปกรณ์ชุดต่อลงดินให้ถูกต้อง โดยเริ่มจากการปักกาวหลอด ระยะห่างจากเสา ห้า เมตรขึ้นไป เชื่อมต่อสายดินกับกาวหลอด หากจุดปักกาวเป็นดินแห้ง ควรเทน้ำราดที่ดินรอบๆกาวหลอดด้วย เพื่อช่วยลดค่าความต้านทานดิน ให้ถ่ายภาพจุดปักกาวเป็นรูปที่สาม
กำหนดให้มีการติดตั้ง cluster bar ด้วย และเชื่อมต่อสายดินให้ถูกต้อง การติดตั้ง cluster bar จะช่วยให้ผู้ปฏิบัติงาน และสายไฟฟ้ามีศักดาไฟฟ้าเดียวกัน หรือมีความต่างศักย์เกิดขึ้นน้อยที่สุด เรียกว่า Protection Zone เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ปฏิบัติงาน ให้ถ่ายภาพรูปที่สี่ หัวหน้าทีมบันทึกผลการฝึกซ้อมใน Spark Application และควรมีการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอนะคะ ขอบคุณค่ะ